การชั่งตาชั่งความดี ความชั่วในวันกิยามะฮ์ ในวันกิยามะฮ์การงานทุกอย่างทั้งเล็กและใหญ่จะถูกนำมาชั่งบนตาชั่งแห่งความยุติธรรม ไม่มีความอยุติธรรม แม้เพียงเศษธุลี อัลลอฮ์ตรัสว่า แล้วเราจะตั้งตาชั่งแห่งความยุติธรรมในวันกิยามะฮ์ดังนั้นจะไม่มีผู้ใดถูกอธรรม แม้แต่น้อย สุเราะห์อัลอันบิยา ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเจ็ด แม้คำพูดเล็กน้อย เช่น การกล่าวสุบฮานัลลอฮ์หรือการให้ทานเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นสิ่งหนักในตาชั่งได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า มีถ้อยคำสองคำที่เบาบนลิ้น หนักในตาชั่ง และเป็นที่รักของอัลลอฮ์คือ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮี ซุบฮานัลลอฮิลอาซีม บันทึกโดยบุคอรี ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อามีน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป